ไผว่าแปดสองหน คนสองใจ มันสีแรงพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพี่น้องพวกไปสุขสุขคนนะครับเอามาพบพอกันแบบเงาๆกันเลยครับเมื่อนี้สิพามาเบิงบรรยากาศยามมื้อแลงหลังฝนตกอยู่หน้าสวนพลชัยครับ โอ้ มาทาน <laughs> ไปสิพาไปเบิง เบิงเอาพี่น้องเอ้ย แค่ปังปัง นี่แหละครับ เมื่อคืนนะครับฝนตกแห้งครับ ว่าเป็นฝ่าหัวประมาณสองชั่วโมงครับ ดีนะผู้ขาป้าวุฒิบ่ท่านได้ตกกาครับบ่ท่านได้ได้บ่ท่านได้วานเข่าถ้าเป็นวานเข่าก็คือสิได้วานใหม่ตกกาดับหน้าแต่อาจารย์คืออยู่ครับ นี่ครับ เปียงยังไงกับบ่ตก <laughs> คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอา ดีคือกันละมันตกมาช่วงนี้กะ <coughs> เขากับบ่ท่านวานปานใดดอกเป็นจังไดบ้านพี่น้องตกดีบ่ฝนได้กินต้มอึ่งกันแบบ อิ่มหมีพี่มั่นบ่นะครับ เมื่อคืนนี่ท่านพ่อออกมาก็ได้กบอยู่สองตัวว่าซั่นมันมาวนอยู่กับอ่า นี่ครับวนอยู่กับกบที่ว่าผมเลี้ยงไว้อยู่สิบกว่าตัวนี่ครับ อยู่ ตรงสวนนี่แหละ แต่ว่า บ้านนี่ เลี้ยวไปบนครับบ่อนเทียบเทียบอยู่พี่น้อง ปลาออกสา <laughs> ปลาออกสาไงครับโอ้สาหน่อยอยู่กลางทงหุ่นพี่น้องหุ่นอยู่ต้นไอ้ กอไผ่อยู่กะทินรงค์หุ่นครับอยู่ไกลๆจักปลาดุกปลาคอปลาเข็งปลาซิ่วเราพี่น้องเอ้ยบ่อนเทียบเทียบอยู่ปลาอยู่น้ำคันหน้าพี่ครับ จักมือบ่จักสิปกครับน้ำบาดนี้มามากับมาแห้งอุบาทน้ำก็ได้ กะ จมอยู่บางสามสี่มือบางหันว่าโอ้ยตกแห้งๆคักๆหนักๆแน่ๆเจียกรอบแน่ว่าซั่นพอได้ตกกาดำหน้าแน่ว่าซั่นว้าปานเทวดาเพิ่นได้ยินครับ <laughs> จังคัก <laughs> โอ้น่ะนี่อยู่หอมครับ ตกไปเลยครับปลาอ้อยนี่ปลาอ้อยน้ำปลาอ้อยก็เต็มเลยครับ ปลาอ้อยนี่เป็นของนายคนหนึ่งนะครับ เพิ่นดำเพิ่นว่านเขาไว้นะครับโอ้แต่เสียดายครับเนี่ยสองงาน เนี่ยสองงานเพิ่นว่านเขาไว้ ว่านไว้เขากำลังสิฆ่าของมือนี่ละ น้ำมากกับจักสิจังไดเนาะคันมันบกท่าน เขาก็บ่ตายหรอกแต่ว่ากันยามันบกบ่ท่านล่ะพี่น้อง นี่ครับน้ำจนล้นกูแท้กูแท้นี่มันเป็นคู่หน่อยๆเลยครับ สูงประมาณเพียงหัวเข่าผมนี่แหละกูแท้จนว่าล้นครับ เปียงบ่ตก ปุ่นเปียงไปงานเปียงไปหน้าอีกเอ่อ ของอีกเจ้าหนึงก็ เปียงไปครับ น้ำมันมาแห้งครับเมื่อคืนฝนตกสองชั่วโมงครับหนักเลยฝนตกหนักสองชั่วโมงเมื่อคืนนี่ก็เลย เอาจำเป็นละก็ดีแน่ว่าเจ้าของว่าท่านในบ้านเขาครับ ก็เลยว่าท่านได้เสียหายปานใดแต่ว่าก็ เห็นใจนะครับพี่น้องท่านใดที่เพิ่นกำลังวานเขา มาแห้งโพด <laughs> ลงไปพูนขับฝากป้าอ้อยไปทางพุ่นกับสีน้ำติว่าว่าเป็นเพียงแอวอยู่นะ ก็เห็นใจครับจักสิวางไหนเนาะมันเป็นอ่าธรรมชาติครับ เฮาบ่สามารถที่สิบังคับมันได้นะครับฟ้าฝนกะ ชลท่ามากะมันกะลงมามันกะบ่ได้บอกได้กล่าวเฮาครับก็มีการแค่คึมแค่ล่มมาซื่อแต่ว่าสิตกหนักตกเบานั่นก็บ่รู้นำได้ ก็ให้กำลังใจสุขุสุขคนล่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดได้เฮาอาศัยฟ้าอาศัยฝน อ่าเพิ่นสิตกไม้เฮาเบาเฮาแห้งก็เฮาก็บ่สามารถที่สิรู้ได้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยปลาออกจากสาข่อยบ่อนเจียบเจียบอยู่กลางห้องห้อมพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> เอาออกมาปล่อยมาว่างไข่แล้วก็เขากลับขึ้นสาคือเก่าเด้อ <laughs> เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องนะครับเบิ่งยามมื้อแลงฝนตกนะครับฝากพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ สนับสนุนมาให้กำลังใจบ่าววุฒิแน่ในช่องทางนี่แหละครับมีอยู่ สามสี่ ช่องทางครับ ก็มี Facebook Profile หลักๆนี่แหละครับ บ่าว Wut Khatawut พลชัยภาษาอังกฤษ แล้วก็เพจมีสองเพจครับเพจเป็นเกี่ยวกับการเกษตรเพจหนึ่งแล้วก็เกี่ยวกับการงานที่ผู้ขาบ่าววุฒิเฮ็ดหลัก เพจเกี่ยวกับการเกษตรนั่นก็คือเพจ บ่าววุฒิสวนพลชัย แล้วก็เพจเกี่ยวกับการงานที่ผู้ขาเฮ็ดเกี่ยวกับไฟป่านั่นก็บ่าวทุยลุยไฟแฟนเพจนะพี่น้องเด้อฝากเข้าไปให้กำลังใจแน่นะครับไปทักทายกันได้ หรือว่าสิมาทักทายกับบ่าววุฒิอยู่ที่โปรไฟล์นี่อยู่ที่ Wut Khatawut พลชัยภาษาอังกฤษนะครับสุขุสุขคนเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนนะครับเด้อนะครับเนาะเอาลาไปก่อน เดี๋ยวสิมาทักทายกันใหม่นะครับโอกาสหน้า หาวิธีทางเอาน้ำออกจากหน้าก่อนเปียงน้ำเปียงท่าออกจากหน้าจักหน่อยสักก่อนนะครับปะทาได้โตกาดำหน้าก็ต้องได้โกกาละครับเนาะ เอาลาไปก่อนสำบายดีสุขุสุขคนสวัสดีครับ